สวัสดี FC ช่องปกรณ์ภักดีธรรมนะครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับแล้วก็สวัสดีสมาชิกพรรคเพื่อไทยมวลชนคนเสื้อแดงที่รักและศรัทธาในตัวคุณทักษิณชินวัตรทุกท่านครับวันนี้ตามคำขอจริงๆนะฮะตามคำขอจริงๆแล้วก็ทำการบ้านหนักมากนะครับนั่นก็คือเราจะพากันไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก่อนไปขอฝากคำขวัญไว้สักหน่อยนะครับนะฮะอุบลเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบลครับนะฮะแล้วก็อุบลราชธานีเนี่ยก็เป็นจังหวัดเดียวนะครับในประเทศไทยที่มีคำลงท้ายด้วยคำว่าราชธานีทั้งที่ไม่ได้เป็นเมืองหลวงของประเทศนะครับที่มาที่ไปแล้วเนี่ยนะฮะก็จะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเกี่ยวกับเรื่องของผู้สมัครนะครับก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ดูจากประวัติของอีสานเนี่ยของคุณเติมวิภาคพจนกิจนะครับซึ่งอ้างถึงตำนานเมืองอุบลว่าเป็นเมืองที่นะฮะได้ถูกโปรดเกล้าให้เป็นเมืองอาสาหลวงนะครับคำว่าเมืองอาสาหลวงนี่ก็คือเป็นเมืองที่นะฮะอาสาตามเสด็จออกศึกในกรณีเกิดศึกสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านนะฮะอย่างเช่นทางเมืองหลวงทางรัตนโกสินทร์หรือว่าทางกรุงเทพนะฮะส่งมีการไปรบกับพม่ากับเขมรกับลาวกับอะไรก็แล้วแต่นะครับน่าจะเป็นพวกราวพวกอะไรมากกว่านะครับอุบลเองก็จะมีการนะฮะ ยกทัพร่วมไปรบด้วยนะครับและตรงจนทำให้นะครับนะฮะทาง มีการโปรดเกล้านะครับให้อุบลราชธานีเนี่ยนะครับได้ยกฐานะจากบ้านห้วยแจระแมขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชนะครับแล้วก็ยังคงชื่อนี้มาโดยตลอดนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยดังนั้นจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก็จึงยังคงชื่อนี้ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับทุกท่านที่บ่งบอกถึงความสำคัญของเมืองในระบบการปกครองไทยโบราณนะครับนั่นคือระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับก็นี่แหละครับเป็นประวัติความเป็นมาของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโอเคครับจังหวัดอุบลราชธานีมันมีดราม่าเยอะจริงๆทุกท่านเยอะมากๆฮะเยอะจนปวดหัวครับอ่ะเรื่องที่หนึ่งเยอะเรื่องอะไรครับตระกูลหลักของนะฮะ ที่มีดราม่าแล้วกันนะมีตระกูลกันตินันที่เกิดดราม่านะครับเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยนะครับแต่หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าทางคุณเกียงกันตินันเนี่ยไปนัดพบคุณเนวินหรือไปรอพบคุณเนวินที่โรงแรมหนึ่งในกทมนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะมีการย้ายพรรคหรือไม่ย้ายพรรคแต่ณปัจจุบันเช็คข้อมูลนะครับคุณวรสิทธิ์กันตินันเนี่ยก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนก็ยังอยู่กับเพื่อไทยนะครับแต่เราก็มองอะไรไม่แน่ใจไปหมดนะครับทุกท่านครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะฮะก็ยังว่าโอเคงั้นผมก็ยังถือว่านะครับคุณวรสิทธิ์เนี่ยกันตินันเนี่ยก็ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยนะครับส่วนอีกตระกูลหนึ่งนั่นก็คือตระกูลพิทักษ์พรพันลบนะครับนั่นก็คือน้องการคนสวยสสสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบนะครับซึ่งคุณพ่อไปละคุณพ่อน่าจะไปกล้าทำส่วนลูกเนี่ยตอนแรกก็โอ้โหเราก็ดีใจนะถึงแม้พ่อจะไปแต่ลูกยังมาเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยนะฮะโอ้โหได้แสงได้ซีนได้อะไรเต็มที่ทุกคนก็ชื่นชมสสการของเราไม่ไปไหนยังรักเพื่อไทยสุดท้ายวันที่24พฤศจิกายนนะครับไปยืนทำหน้าแป้นแล้นถ่ายรูปคู่กับทางนะฮะเสี่ยหนูนะครับแล้วก็มีการร่วมโต๊ะอาหารกับคุณเนวินชิดชอบนะครับก็ตอนนี้แม้นจะอยู่เพื่อไทยนะครับไม่ยอมลาออกนะครับเพราะลาออกเนี่ยนะครับก็จะเสียสิทธิ์ทันทีก็จะไม่ได้เป็นสสแล้วก็ต้องไปรอลุ้นเลือกตั้งสมัยหน้านะครับจึงรอแค่อย่างเดียวก็คือให้พรรคขับออกจากพรรคจะได้เข้าไปภูมิใจไทยโดยที่ไม่ต้องอะไรนะครับตรงนี้ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของมารยาทการเมืองนะครับก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับเปิดตัวแล้วถ้ารู้ว่าจะไปไม่อยู่ไม่ควรเปิดตัวครับ ตรงนี้สำคัญมากๆผมจึงมองว่านะฮะเป็นมารยาทที่ไม่สวยงามเท่าไหร่ก็ฝากด้วยนะเขต7ปีนี้คนเสื้อแดงพวกคุณจะยอมให้ใครมาเหยียบหน้าเหรอครับนะฮะอ่ะโอเคอันนี้ดราม่าที่1ก่อนดราม่าที่1คือ2ตระกูลนี้นะฮะมีข่าวไปพัวพันกับภูมิใจไทยแต่กันตินันยังไม่ไปนะครับแต่พิทักษ์พรไพลบพ่อก็ไปกล้าทำลูกก็ไปภูมิใจไทยอันนี้ก็ได้เห็นได้ชัดแล้วนะฮะแต่ลูกเองเนี่ยยังอยู่กับเพื่อไทยนะยังไม่ไปไหนยังไม่ยอมลาออกนะครับไม่ได้แสดงสปิริตใดๆนะครับแต่เวลาที่นะครับตัวยังอยู่เพื่อไทยแล้วไปถ่ายรูปกับพรรคภูมิใจไทยเหมาะสมหรือไม่ ประชาชนชาวอุบลราชธานีคุณต้องสั่งสอนนะคุณต้องให้บทเรียนเขานะครับในเขต7เนี่ยนะครับอ่ะและอีกดราม่าหนึ่งนะฮะเป็นดราม่าที่ผมมองแล้วมันน่าจะมีส่วนนะส่วนตัวคิดแบบนั้นนั่นก็คือว่ามันจะมีพรรคที่ชื่อว่าเพื่อไทยรวมพลังนะฮะที่เกิดขึ้นในครั้งก่อนนะครับแล้วก็มีการล้มนะฮะแชมป์เก่าของพรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทยลงไปด้วยอะไรชื่อก็เหมือนคำว่าเพื่อไทยขึ้นคำหน้าเนี่ยนะครับแล้วโลโก้ก็เป็นตัวพอพานททหารลอลิงก็ตัวเล็กมากนะครับอันนี้มันเป็นมีนัยสำคัญหรือไม่นะครับผมไม่เข้าใจ นะฮะครั้งก่อนจึงทำให้คุณพิมพ์การพลสมัครเนี่ยสามารถเบียดชนะไม่ได้เบียดชนะชนะเยอะด้วยชนะคุณชูวิทย์พิทักษ์พรไมลบหรือเสี่ยกุยนะครับพ่อของคุณสุดารัตน์นั่นแหละครับนะทำให้เสียเก้าอี้ไปนะครับสำหรับคุณชูวิทย์นะครับและอีกเขตหนึ่งก็คือเพื่อไทยรวมพลังเหมือนกันนะครับนั่นแหละฮะมันไม่รู้สิถ้าทุกท่านลองไปสังเกตโลโก้เนี่ยมันเป็นตัวพอตัวทอและตัวลอลิงเล็กๆเลยอ่ะอันเนี้ยมันเป็นทำให้คนเนี่ยนะฮะเข้าใจผิดหรือไม่หรืออ่ะจะกาเพื่อไทยอ่ะโลโก้เหมือนกันกูกาไปก่อนเลยนะฮะนั่นแหละก็จึงทำให้คุณสมศักดิ์บุญประชุมนะฮะก็สสพรรคเพื่อไทยรวมพลังชนะคุณสมคิดเชื้อคงแชมป์เก่าชนะแบบท่วมท้นด้วยนะฮะไปด้วยคะแนน 62,754 ต่อ 19,000 เป็นเรื่องไม่ปกติครับผมและผมก็ไม่เชื่อด้วยนะฮะในเขตนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณสมคิดเชื้อคงหรือคุณชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบเนี่ยจะแพ้ไปแบบขาดลอยขนาดนั้นนะครับ มันไม่น่าเป็นไปได้ฮะถึงแม้เขาจะเป็นหน้าใหม่มาเนี่ยหน้าใหม่เข้ามาเกิดมีกระแสดีอะไรดีเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันไม่ควรชนะกันหลักหมื่นและจริงๆและเขตของคุณสมคิดเนี่ยชนะกันถึงหลักกี่หมื่นแล้วครับเนี่ย 40,000 กว่าคะแนนนะฮะ 40,000 กว่าคะแนนเลยนะฮะส่วนของเขตคุณชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบเนี่ยนะฮะชนะกันไปราวๆ 9,000 ถึง 10,000 คะแนนดูสิของคุณสมคิดนี่ยิ่งหนักเลยนะครับมันเป็นเพราะว่าชาวบ้านเข้าไปเนี่ยมันเห็นแต่โลโก้ก็คิดว่าเป็นเพื่อไทยแล้วไปกาหรือเปล่านะฮะสองเขตนี้จึงเป็นข้อกังขานะงานเลือกตั้งครั้งใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับทุกท่านครับนี่แหละดราม่าหลักๆนะครับดราม่าหลักๆก็จะมีเรื่องของนะครับนะตระกูลหนึ่งกันตินันมีข่าวว่าจะไปมีข่าวว่าไปนัดพบกับคุณเนวินแต่ก็ยังไม่ไปยังอยู่อีกตระกูลหนึ่งนะครับพ่อไปแล้วนะครับลูกก็ยังไม่ไปแต่ใจไปแล้วเปิดตัวไปแล้วนะครับตรงนี้แหละครับคนนะฮะพรรคเพื่อไทยเองจังหวัดอุบลเนี่ยนะฮะมวลชนคนเสื้อแดงจังหวัดอุบลนะฮะอุบลราชธานีเนี่ยเราจะยอมนะฮะให้เขามาเหยียบหน้าแบบนี้หรือนะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยนะครับมันจะมีความเข้มข้นดุเดือดเผ็ดมันมากๆนะครับ โอเคผมจะพูดถึงคนที่เปิดตัวก่อนแล้วกันนะครับนะว่ามันมีความเป็นไปได้คือแชมป์เก่าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณวรสิทธิ์คุณกิตธัญญานะครับแล้วก็คุณทันธารีนะฮะ สันตพันธ์เนี่ยนะครับรวมถึงคุณสุดารัตน์เนี่ยแชมป์เก่าก็ตอนเปิดตัวคืออยู่ครบหมดแต่ตอนนี้ก็เหลือแค่3นะครับอีกคนหนึ่งก็ไปเรียบร้อยแล้วล่ะไปแล้วคือหัวใจไปแล้วล่ะรวมถึงแชมป์นะฮะที่นั่งเดิมไม่ว่าจะเป็นคุณสมคิดเนี่ยก็ยังอยู่ยังลงเพื่อไทยนะครั้งนี้ผมมองว่าก็น่าจะกลับมาทวงแชมป์ได้เดี๋ยวเราไปกันวิเคราะห์กันในคลิปที่2นะครับทุกท่านครับอย่าลืมไปตามคลิปที่2เลยนะอุบลยาวหน่อยครับดราม่าเยอะแล้วก็มีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะครับไปตามผมในคลิปที่2เลยนะครับรอหลังจากนี้ดูคลิปนี้จบไปฟังคลิปที่2กันต่อได้เลยครับสวัสดีครับ